ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้น คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เรื่องการเงิน จะมีคนเดินทางมาหา มีคนคิดถึงหลายๆคนใครที่รอเงินอยู่นะคะ มีโอกาสได้เงิน จะมีคนโอนเงินมาให้หรือส่งเงินมาให้นะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะคะ นอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ ฝันร้ายนะคะ ช่วงนี้นะคะ นอนไม่ค่อยหลับเพลียๆ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หลายๆคนมีโอกาสได้ย้ายงานหรือย้ายบ้านนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ใครที่รอข่าวดีนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีจากทางไกล คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทาง เดินทางค่อนข้างดี มีโอกาสประสบความสำเร็จ เดินทางได้โชคได้ลาภได้เงินนะคะ เดินทางแล้วดีนะคะ ช่วงนี้ระวังสุขภาพหน่อย มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะ ทำชีวิตนะคะ ให้อาหารหมาอาหารแมวนะคะ อาหารหมาหรือสุนัขจรจัดนะคะ หรือเติมน้ำมันตะเกียงให้โชค สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดงสีขาวนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ สองหนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีเก้าด้วย สองหนึ่งหนึ่งเก้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ